เรือดำน้ำครับ เรือดำน้ำ ควบคุมโดยอาจารย์อ๊อฟ กัปตันเรือครับ ผู้ควบคุมเรือครับ ผู้ควบคุมเรือ กัปตันเรือครับ กัปตันเรือ เราดูกัปตันเรือครับ นี่ครับ เรือดำน้ำครับ โอ้โห กัปตันเรือครับ กระบอก กระบอก ตรีดอก
เป็น
ไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าจมครับ
ตัวข้างกรอล ข้างกรอล